บทที่ 6 ข้อความที่ป้ายในกระดานดำสำหรับการบรรยายครั้งที่ 6 แนวการทำให้รู้แจ้งตามวิธีของธรรมชาติ ปราโมทย์และปิติ คือ ความอิ่มใจในธรรม ปัสสัทธิ ความรำงับแห่งจิต สมาธิ คือจิตพร้อมที่จะพินิจ ยถาภูตญาณทัสนะ คือรู้ตามเป็นจริง นิพพิทา คือจิตหน่าย วิราคะ จิตคลายออก วิมุตติ คือจิตหลุด วิสุทธิ คือความบริสุทธิ์ สันติ คือความสงบเย็น นิพพาน ความไม่มีทุกข์ สมาธิและวิปัสสนาตามธรรมชาติ ท่านที่จะเป็นผู้พิพากษาทั้งหลาย วันนี้อาตมาต้องขออภัยที่จะเริ่มบรรยายด้วยการเล่าเรื่องส่วนตัวสักหน่อย เมื่อเช้าวันนี้พอตื่นนอนขึ้นก็เกิดรู้สึกขึ้นมาเองว่า ที่เคยบอกออกไปในการบรรยายเมื่อวันก่อนถึงหลักปรัชญาที่ว่า เพราะข้าพเจ้าคิดได้ข้าพเจ้าจึงมี ว่านักคิดผู้นี้ ชื่อเบอร์สัน นั้นไม่ใช่ที่แท้ชื่อเดสคาร์ต ตลอดถึงนึกได้ว่าตัวบทเดิมของเขานั้นว่า Cogito ergo sum เป็นภาษาละติน ซึ่งอาตมาออกเสียงไม่ถูก ทราบแต่แปลว่าข้าพเจ้าคิดได้ ฉะนั้นข้าพเจ้ามีอยู่ ครั้นขอยืมประธานุกรม ของคนใกล้ๆที่พักมาตรวจดูก็ถูกต้อง ถูกตรงตามนั้น ถ้าใครอยากจะติดตามดูก็เปิดดูได้ ถ้าใช้ประธานุกรมแชมเบอร์ก็มีอยู่ในพวกเฟรสหรือคำพิเศษต่างๆตอนท้ายเล่ม การที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าหรือจะกล่าวให้ถูกก็ว่าเป็นเรื่องนำมาแก้คำผิด เป็นการสารภาพว่ามันเป็นการจำผิดอย่างที่เขากล่าวกันว่าสี่ตีนรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้ง อาตมายังไม่ถึงกับนักปราชญ์ เพราะฉะนั้นจะต้องพลั้งบ่อยๆ เป็นธรรมดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พลั้งมากที่สุดในเรื่องไม่ค่อยอยากจะจำ คือในเรื่องที่ไม่ค่อยศรัทธาเลื่อมใส ทำให้ไม่ค่อยอยากจะจำ มันจึงพลั้งง่าย โดยเหตุที่ว่าคำกล่าวอย่างเดสคาร์ต กล่าวนี้ในอินเดียเขากล่าวกันมาแล้ว 2,000 กว่าปี ในพวกที่ถือสังขารเป็นตัวตน แต่เดสคาร์ตเป็นคนในคริสตศตวรรษที่ 17 นี้เอง เราจึงไม่สู้สนใจกับคนเหล่านี้ เพราะความไม่สนใจหรือไม่สู้ศรัทธาในบุคคลนี้เอง จึงเป็นเหตุให้ความจำนั้นไม่แม่นยำ ข้อนี้เป็นข้อที่อาตมาขอร้องให้สังเกตเอาไว้ด้วยว่า ถ้าเราไม่ศรัทธาหรือไม่ค่อยจะศรัทธาในบุคคล หรือทฤษฎีเรื่องใด มันก็จำไม่ค่อยได้ ถ้าอยากจะให้จำได้ก็ต้องทำความเข้าใจจนมีศรัทธา ฉะนั้นโดยเฉพาะหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาต่างๆ เราต้องศึกษาให้เข้าใจจนมีศรัทธา เราจึงจะจำได้ อีกอย่างหนึ่งที่ใครจะขอให้คิดให้สังเกตก็คือว่า เวลาที่จิตใจผ่องใสชุ่มชื้น เยือกเย็น เป็นเวลาที่จะรู้ธรรม หรือเรียกว่าตรัสรู้ คืออาจจะรู้โพล่งๆเฉยๆขึ้นมาได้โดยง่าย แม้ที่สุดแต่ความจำที่เลอะเลือนก็กลับจะแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาใหม่ ในขณะที่เหนื่อยหรือร้อนหรือฟุ้งซ่านด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น แม้ความจำก็ฟั่นเฟือน เรื่องของความจำก็ยังเป็นถึงอย่างนี้ ฉะนั้นเรื่องของการที่จะมีสมาธิสำหรับความรู้ความจริงในธรรม ก็ยิ่งเป็นอย่างนั้นมากขึ้นไปอีก เรื่องส่วนตัวข้างต้นย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดี อย่างตัวอย่างที่เล่ามานี้เป็นเครื่องแสดงว่าเราต้องมีปิติปราโมทย์หรือความสดชื่นในขณะที่จะมีสมาธิสำหรับนึกหรือกล่าวอะไร อาตมาขอถือโอกาสบรรยายแนวหรือลำดับของการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรไปเสียเลย ครั้งแรกที่สุดอาตมาได้บอกว่าพุทธศาสนาคือวิชาหรือวิธีปฏิบัติให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถัดมาก็บอกให้รู้ว่าที่ว่าอะไรเป็นอะไรนั้น คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และบอกให้รู้ว่าสัตว์หลงไปในสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ก็เพราะอำนาจของอุปทาน จึงได้ติดแน่นอยู่ในสิ่งเหล่านั้น และบอกให้ทราบต่อไปว่าไตรสิกขาเป็นวิธีปฏิบัติสำหรับให้ตัดอุปทานได้ และบอกให้ทราบในที่สุดว่าขันธ์ห้าหรือส่วนห้าส่วนที่ประกอบขึ้นเป็นโลกนี้เอง เป็นที่ตั้งที่เกาะของอุปทาน ฉะนั้นจะต้องศึกษาให้รู้จักตัวขันธ์ห้าหรือโลกทั้งสิ้นนี้ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง จึงจะเกิดความรู้แจ้งแทงตลอดชนิดที่เป็นญาณทัศนะ ทำการปล่อยวางหลุดพ้นได้ด้วยหลักปฏิบัติทั่วๆไป ท่านมีวิธีปฏิบัติอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นศีล คือปรับปรุงในเรื่องกายวาจาให้ดี แล้วก็ดำเนินสมาธิรวบรวมกำลังใจให้เป็นที่ปรับปรุงให้เหมาะสม ที่จะทำการงานทางจิต ต่อจากนั้นก็ดำเนินการพิจารณาที่เป็นตัวปัญญา และอาตมายังได้บอกให้ทราบเป็นพิเศษอีกว่า เรายังมีโชคดีที่ว่าปัญหาต่างๆที่เข้าไปสะสมอยู่ในใจของเรานั้นเมื่อมากเข้ามากเข้าพร้อมด้วยการศึกษาถึงวันดีคืนดี โอกาสหนึ่งคำตอบอาจจะออกมาได้ในขณะที่จิตเป็นสมาธิ หรือขณะที่จิตมีลักษณะอย่างที่เรียกว่ากัมมนิโย คือควรแก่การงานทางจิต ในบัดนี้อาตมาอยากจะบอกให้ทราบต่อไปถึงข้อที่ว่าการที่จิตเป็นสมาธินั้นมิได้หมายความว่าจะต้องมีการกระทำแบบตามพิธีรีตอง หรือที่เป็นเทคนิคต่างๆนั้นโดยตรงอย่างเดียวก็หาไม่โดยที่แท้แล้วสมาธิอาจจะมีได้โดยทางตรงตามธรรมชาติซึ่งปราศจากเทคนิคใดๆที่มนุษย์กำหนดขึ้นอีกส่วนหนึ่ง ดังที่ได้อธิบายมาแล้วตามสมควรในคราวก่อน เราจึงได้สมาธิที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง และสมาธิที่เกิดจากการปฏิบัติบำเพ็ญตามวิธีที่เป็นเทคนิคโดยเฉพาะนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง ในกรณีที่เราประสงค์นั้นมันมีผลอย่างเดียวกัน คือเมื่อเป็นสมาธิแล้วเราก็นำไปใช้พิจารณาหรือว่าการพิจารณาจะดำเนินไปได้โดยง่ายโดยตัวมันเองดังนี้ก็ได้ แต่มีข้อควรสังเกตอย่างหนึ่งว่า สมาธิที่เกิดตามธรรมชาตินั้นมักจะพอเหมาะสมแก่กำลังของปัญญาที่จะทำการพิจารณา ส่วนสมาธิที่เกิดตามวิถีของการบำเพ็ญเป็นเทคนิคโดยเฉพาะนั้น มักจะเป็นสมาธิที่มากเกินไป หมายความว่าเหลือใช้ และยังเป็นเหตุให้คนหลงติดชะงัก พอใจแต่เพียงแค่สมาธินั้นก็ได้ เพราะว่าในขณะที่จิตเป็นสมาธิเต็มที่นั้น ย่อมเป็นความสุขชนิดหนึ่ง เป็นความสบายใจชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดความพอใจ จนถึงกับหลงติดหลงเมาเป็นมรรคผลไปเสียเลยก็ได้ โดยเหตุนี้สมาธิที่เป็นไปตามธรรมชาติที่พอเหมาะสมกับการใช้พิจารณานั้น จึงไม่เสียหลายไม่เสียเปรียบอะไรกันกับสมาธิตามแบบวิธีเทคนิคนัก ถ้ารู้จักประคับประคองทำให้เกิดให้มีและให้เป็นไปได้ด้วยดี ข้อความต่างๆในพระไตรปิฎกเอง มีเล่าถึงแต่เรื่องการบรรลุมรรคผลทุกขั้น ตามวิถีธรรมชาติ ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง หรือในที่ต่อหน้าผู้สั่งสอนคนอื่นๆก็มี โดยความเพียรไม่ได้เข้าไปป่า นั่งตั้งอย่างมีพิธีรีตองกำหนดอะไรต่างๆ ตามวิธีเทคนิคอย่างในคัมภีร์ที่แต่งใหม่ๆ ชั้นหลังเหล่านั้นเลย โดยเฉพาะในกรณีแห่งการบรรลุอรหันตผล ของภิกษุปัญจวัคคีย์หรือชฎิล 1,000 รูปด้วย การฟังอนันตลักขณสูตร และอทิตตปริยายสูตรและด้วยแล้ว จะยิ่งเห็นว่าไม่มีการพยายามตามทางเทคนิคใดๆเลย เป็นการเห็นแจ้งแทงตลอดตามวิถีของธรรมชาติแท้ๆ นี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเข้าใจได้ดี หรือเป็นเหตุผลได้ดีว่า สมาธิตามธรรมชาตินั้น ย่อมรวมอยู่ในความพยายามเพื่อจะเข้าใจแจ่มแจ้ง และต้องมีอยู่ในขณะที่มีความเห็นอันแจ่มแจ้ง ติดแนบแน่นอยู่ในตัว อย่างไม่แยกออกจากกันได้ และเป็นไปได้เองตามธรรมชาติ ในทำนองเดียวกันกับตัวอย่างที่ว่า พอเราตั้งใจคิดเลขลงไปเท่านั้น จิตมันก็เป็นสมาธิเอง หรือว่าพอเรายิงปืนไปเป็นต้น จิตก็เป็นสมาธิที่จะบังคับแน่วแน่ขึ้นมาเองในเวลาเล็ง และเป็นไปตามธรรมชาติในตัวเอง ฉันใดก็ฉันนั้น แม้ในกรณีที่ท่านทั้งหลายฟังอาตมาบรรยายอยู่ที่นี้ ถ้าท่านเข้าใจคำบรรยายหรือถึงกับพิจารณาตามไปอย่างแน่วแน่ตามคำบรรยายนั้น ก็ย่อมแสดงว่ามีสมาธิพร้อมอยู่ในนั้น นี้แหละเป็นลักษณะของสมาธิที่เป็นไปเองตามธรรมชาติ ซึ่งตามปกติถูกมองข้ามไปเสีย เพราะมีลักษณะดูมันไม่ค่อยจะขลัง ดูมันไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ค่อยจะมีปาฏิหาริย์อะไร คือไม่ค่อยจะเป็นที่น่าอัศจรรย์อะไร แต่โดยที่แท้แล้วคนเรารอดตัวมาได้กันเป็นส่วนใหญ่ ก็โดยอำนาจสมาธิตามธรรมชาตินี้เอง แม้การบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ต่างๆ ชนิดในที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า หรือในที่อื่นๆ อีกมากก็ด้วยอาศัยสมาธิตามธรรมชาติทำนองนี้ ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีความประมาทในเรื่องของสมาธิที่เป็นไปตามธรรมชาติทำนองนี้เลย มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะได้ก่อน ทำได้ก่อน หรือได้อยู่แล้วเป็นส่วนมาก ควรจะประคับประคองมันให้ถูกวิธี ให้มันไปด้วยดีถึงที่สุด ก็จะมีผลเท่ากันเหมือนกับผู้ที่บรรลุพระอรหันต์ไปแล้วเป็นส่วนมาก ไม่เคยรู้จักนั่งทำสมาธิแบบเทคนิคใหม่ๆต่างๆเลยแม้แต่หน่อยเดียว ทีนี้เราก็มาถึงความลับของธรรมชาติที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในลำดับแห่งความรู้สึกต่างๆ ภายในใจจนกระทั่งเกิดการ เห็นแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริง ต่อโลกหรือต่อขันธ์ห้า ขอให้ดูคำลำดับแรกที่อาตมาเขียนในกระดานดำ ได้แก่คำว่าปราโมทย์และปิติ คำว่าปราโมทย์หรือปิตินี้มีความหมายอย่างเดียวกันกับในภาษาไทยเราคือ ความหมายชุ่มชื่นใจหรือความอิ่มใจ สิ่งนี้ต้องการเป็นข้อแรกในพระบาลีมากแห่งด้วยกัน ก็ค้นพบ อย่างนี้ ปิติปราโมทย์ในที่นี้หมายถึงปิติปราโมทย์ในทางธรรม หรือที่ประกอบอยู่ด้วยธรรม โชคดีอยู่หน่อยนึงว่าคำว่าปราโมทย์หรือปิตินี้เราไม่เคยเอาไปใช้กันในทางอื่นที่เป็นเรื่องกามารมณ์เลย คงใช้แต่ในเรื่องปกติธรรมดาเป็นอย่างน้อย หรือถ้าให้ถูกต้องตามความหมายของคำนี้ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว ก็ต้องให้ปิติปราโมทย์เป็นสิ่งที่เกิดมาตามทางธรรม คือเกิดจากการทำดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดมาจากการเคารพนับถือตัวเองโดยเฉพาะว่าตัวเองได้เป็นผู้ทำความดี หรือการที่บุคคลมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ในตัว ด้วยการไม่เคยทำความชั่ว และกำลังทำความดีที่ ดีเป็นที่พออกพอใจของตัว จนถึงกับตัวเองก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ หรือมีความคิดว่าน่าไหว้อยู่ดังนี้แล้ว สิ่งที่เรียกว่าปิติปราโมทย์นั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่น่ามีและมีอยู่ในนั้นแล้ว อย่างที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่เราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้ที่สุดแต่การให้ทาน การเผื่อแผ่ ซึ่งถือกันว่าเป็นกุศลขั้นต้น ก็เป็นการให้เกิดปิติและปราโมทย์นี้ได้ ถ้าไปถึงชั้นศีล การมีศีลคือความประพฤติทางกายวาจา ไม่มีที่ด่างพร้อย เกิดนับถือเคารพตัวเองได้ ปิติปราโมทย์ก็มากขึ้น ถ้าหากว่าไปถึงชั้นสมาธิจะเห็นได้ว่าในองค์สมาธิในอันดับแรก ที่เรียกปฐมฌานนั้น มีปิติอยู่องค์หนึ่งด้วย โดยแน่นอนไม่ต้องสงสัย แต่เราไม่พูดถึงสมาธิที่เป็นฌานอะไรทำนองนั้น ซึ่งเป็นเรื่องเทคนิค เราจะพูดกันถึงเรื่องสมาธิตามธรรมชาติต่อไป ขอให้ย้อนมาพิจารณากันให้มาก ถึงความปิติปราโมทย์ทุกชนิดที่อาจเกิดตามธรรมชาติ นับตั้งแต่เราไปนั่งเล่นในที่สงัด อากาศดี วิวดี สิ่งแวดล้อมต่างๆดี จนมีความชุ่มชื้นใจอย่างนี้ เรียกว่าเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของความปิติหรือปราโมทย์ในที่นี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าหากว่าได้ทำความดีอะไรๆไว้ จนตัวเองก็มองเห็นชัดอยู่จริงๆ ว่าเป็นความดีจริง ก็มีความปิติปราโมทย์มาก ถึงที่สุดแม้แต่นอนหลับอย่างเต็มตื่น เต็มตา มีความสดชื่นสบายใจอย่างนี้ ก็ยังสังเคราะห์อยู่ ก็ยังสงเคราะห์อยู่ในพวกปิติและปราโมทย์ด้วยเหมือนกัน ทั้งหมดนี้ปิติปราโมทย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ในพระบาลีมีกล่าวถึงปิติปราโมทย์ชนิดนี้อย่างน่าอัศจรรย์อยู่หลายๆอย่าง เช่น กล่าวถึงภิกษุที่กำลังแสดงธรรมสอนผู้อื่นบนธรรมาสน์ บนที่นั่งสอนนั่นเองยังมีปิติปราโมทย์ในการที่ตนได้สอนปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้เกิดปิติปราโมทย์และอื่นๆตามลำดับ จนกระทั่งบรรลุมรรคผล เพราะเหตุนั้นก็ได้ก็มี ปิติปราโมทย์นั้นมีอำนาจอยู่ในตัวมันเองอย่างหนึ่ง ซึ่งจะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปัสสัทธิ คือที่เขียนในกระดานดำถัดลงไปจากปิติปราโมทย์ คำว่าปัสสัทธินี้แปลว่าความรำงับ ตามปกติจิตของคนเราไม่ค่อยจะรำงับ เพราะว่าจิตตกเป็นทาสของความคิดความนึก ของอารมณ์ของเวทนาของอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา เป็นความฟุ้งอยู่ภายใน ไม่เป็นความรำงับ หากแต่ว่าเกิดความปิติปราโมทย์ทางธรรมมาครอบงำ มีอำนาจแรงกล้าพอสมควร ความสงบรำงับนั้นจะต้องมี คือมีปัสสัทธิขึ้น ปัสสัทธินี้จะมีมากน้อยตามอำนาจของปิติปราโมทย์ที่มีมากหรือน้อย เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมมากเพียงไร ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญามากเพียงไร เมื่อมีความระงับนี้แล้วก็ย่อมจะเกิดอาการที่เรียกว่า สมาธิคือใจอยู่ในสภาพที่เป็นกัมมนิโย อย่างที่อธิบายว่ามาแล้วแต่ต้นขึ้นตามธรรมชาติอีกเหมือนกันสำหรับคำว่ากัมมนิโยอาตมารู้สึกว่าตรงๆกับคำที่เราชอบพูดกันในปัจจุบันนี้คำหนึ่งคือคำว่า active มากที่สุด หมายถึงเร็ว คล่อง สะดวก สบาย พร้อมที่จะไหวไปตามความต้องการ ลักษณะที่เรียกว่า active นี้ตรงกับความหมายของคำว่ากัมมนิโยอยู่มากทีเดียว เมื่อจิตระงับลงในลักษณะที่เรียกว่าวิปัส สัทธิแล้ว จะมีลักษณะอันแท้จริงของสมาธิ คือลักษณะแห่งกัมมนียภาพ หรือภาวะที่เหมาะสมแก่การที่จะประกอบการงานในทางจิต สมาธิที่แท้จริงในการปฏิบัติธรรมเพื่อตัดกิเลส จึงไม่ใช่ ไปทำจิตให้สงบ ให้เงียบเป็นก้อนหิน เงียบอย่างหลับหูหลับตา ตัวแข็งตัวทื่ออะไรทำนองนั้นก็หาไม่ ที่แท้จะมีลักษณะต่างๆปกติอยู่ แต่ว่ามีจิตสงบเป็นพิเศษเหมาะสมที่จะรู้ กำลังมีความผ่องใสที่สุด เยือกเย็นที่สุด สงบระงับที่สุด เรียกว่ากัมมนิโย คือพร้อมที่จะรู้ นี่คือลักษณะแห่งสมาธิที่เราต้องการ ไม่ใช่อยู่ในฌานสมาบัติแข็งทื่อเหมือนตุ๊กตาหิน หรืออะไรทำนองนั้น การอยู่ในฌานในทำนองนั้นจะพิจารณาอะไรไม่ได้เลย จิตที่ติดในความสุข อันเกิดจากฌาน ก็พิจารณาธรรมไม่ได้ มีแต่จะตกลงสู่ฌานเสียตลอดไป ไม่สามารถยกขึ้นมาใช้ในการพิจารณา จัดว่าเป็นอุปสรรคของการพิจารณาโดยตรงทีเดียว ผู้จะพิจารณาธรรมได้จะต้องออกจากฌานแล้ว จึงพิจารณา โดยใช้อำนาจการ ที่ จิตมีสมาธิขณะฌานมาแล้ว นั่นเองเป็นเครื่องมือหรือเป็นกำลังสำหรับพิจารณา ในที่นี้เราไม่ต้องเข้าฌาน ต้องการฌาน ไม่ต้องการฌาน หากแต่ว่าต้องการจิตที่เป็นสมาธิ หรือมีคุณสมบัติเป็นกัมมนิโย ครบถ้วนพร้อมที่จะรู้แจ้งจนเกิดสิ่งที่เรียกว่ายถาภูต ญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นตามที่เป็นจริงต่อโลกทั้งหมด หรือต่อปัญหาต่างๆที่เราต้องการรู้ ที่เราสะสมไว้ในคลังแห่งความ สงสัยของเรา โดยอาการตามธรรมชาติ ทำนองเดียวกันกับผู้ที่มีความรู้แจ้งตรงที่นั่งฟัง ตรงพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสดงธรรม หรือนำไปคิดพิจารณาในที่เหมาะสม จนรู้ไม่มีพิธีรีตอง หรือปาฏิหาริย์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือหรือหลงใหลต่างๆ แต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการเกิดญาณทัศนะรวดเร็วถึงที่สุด เป็นพระอรหันต์ไปทันที แต่อย่างเดียวก็หามิได้ ในบางกรณีอาจจะเกิดยถาภูตญาณทัศนะขั้นต้นๆก็ได้ แล้วแต่กำลังของสมาธิอีกเหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นในกรณีพิเศษบางกรณีอาจจะไม่เกิดเป็นยถาภูตญาณทัศนะ คือไม่ตรงตามที่เป็นจริงก็ได้ เพราะว่าตนได้ศึกษามาก่อนอย่างผิดๆ หรือว่าได้แวดล้อมอยู่ด้วยทิฏฐิที่ผิดๆมากเกินไป แต่อย่างไรก็ตามความรู้ความแจ่มแจ้งที่เกิดนั้นจะต้องพิเศษกว่าธรรมดา เช่นว่า ใสแจ๋วลึกซึ้งมีเหตุผลมีอะไรอะไรยิ่งกว่าธรรมดาหรือมีกำลังแรงเท่าๆกับที่เป็นยถาภูตญาณทัศนะเสมอทีนี้ถ้าหากว่าความรู้นั้นเป็นไปถูกต้องตามความเป็นจริงคือเป็นไปตามทางธรรมก็เดินไปข้างหน้าจนกระทั่งเป็นยถาภูตญาณทัศนะคือความรู้ความเห็นในสังขารทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงถ้าเกิดขึ้นเพียงเล็กๆน้อยๆก็ทำให้พระอริยบุคคลชั้นต้นๆได้หรือถ้าน้อยลงไปอีกก็เป็นเพียงกัลยาปุถุชน คือคนธรรมดาที่เป็นชั้นดีได้ถ้าหากว่ามีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมและบารมีต่างๆได้เคยสร้างสมมาเต็มที่ก็เป็นพระอรหันต์เลยก็ได้ทั้งนี้แล้วแต่เหตุการณ์แต่ถึงอย่างไรก็ตามในขณะที่จิตเป็นสมาธิตามธรรมชาตินี้สิ่งที่เรียกว่าญาณทัศนะจะต้องเกิดขึ้นและจะต้องตรงตามที่เป็นจริงไม่มากก็น้อยเพราะเหตุว่าพุทธบริษัทเราย่อมเคยได้ยินได้ฟังได้เคยคิดเคยนึกเคยศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เคยมองดูโลกดูขันธ์ดูสังขารทั้งหลายด้วยความอยากจะเข้าใจตามที่เป็นจริงมาแล้วเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นความรู้ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นสมาธินั้นจึงไม่มีทางเสียหายเลยย่อมเป็นไปเพื่อผลประโยชน์โดยส่วนเดียวคำว่าเกิดยถาภูตญาณทัศนะในที่นี้หมายถึงการรู้การเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างถูกต้องตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่ได้บรรยาย แล้วแต่คราวนี้ก่อน ซึ่งอาตมาได้สรุปใจความไว้แล้วสั้นๆว่าถ้าเห็นตามที่เป็นจริงก็คือว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาไม่มีอะไรที่น่าเป็นดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจคำสรุปที่สั้นที่สุดของพุทธศาสนาหรือของไตรลักษณ์3ประการนั้นให้ชัดเจนพระบาลีนั้นมีอยู่ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ แต่เป็นบาลีจำยากก็เอาแต่คำไทยๆก็แล้วกันซึ่งแปลว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรจะเข้าไปยึดถือเลยคำว่าธรรมหรือสิ่งทั้งปวงไม่ว่าอะไรอะไรไม่ควรเข้าไปยึดถือเลยนี้ ก็คือไม่ควรเข้าไปยึดว่าเป็นตัวเป็นตนว่าของตนว่าดีว่าชั่วหรือกลางๆว่าน่าเอาไม่น่าเอาน่ารักหรือน่าชังอย่างนี้เป็นต้นถ้าเข้าไปมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในทางพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามเรียกว่าเข้าไปยึดถือในสิ่งนั้นทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าไปกอบโกยเอามาที่บ้านเป็นของของเราทำนองนี้ก็หาไม่ได้ แม้เพียงแต่รู้สึกนึกคิดหรือความระลึกถึงเท่านั้นก็ยังได้ชื่อว่าเป็นการยึดถือในที่นี้เพราะหากว่าระลึกถึงด้วยความรักความพอใจความไม่พอใจความเป็นห่วงความวิตกกังวลอะไรต่างๆ ข้อความที่ว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็นที่นี่มาจากหลักที่ว่าไม่มีอะไรที่น่ายึดถือนั่นเองถ้าน่ายึดถือก็หมายความว่าน่าเอาน่าเป็น ตัวอย่างในเรื่องเอาก็คือการปักใจในทรัพย์สมบัติเงินทองสัตว์สิ่งของอันเป็นที่พอใจต่างๆ การเป็นก็คือการถือว่าตนเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง เป็นสามีภรรยา เป็นพ่อแม่ เป็นลูกหลาน เป็นคนมั่งมี คนเข็ญใจ เป็นคนแพ้ คนชนะ เป็นคนปกครองเขา หรือถูกเขาปกครอง เป็นคนทำคนอื่น เป็นคนถูก คนอื่นทำ เป็นคนดี คนชั่ว กระทั่งเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ เป็นเทวดาหรือเป็นพรหม เป็นอะไรทุกๆอย่างที่เรียกว่าความเป็น กระทั่งความเป็นตัวเอง หรือความเป็นตัวเราก็ตาม ถ้าพิจารณาเห็นลึกซึ้งจนถึงว่าแม้ความยึดถือว่าตัวเองเป็นคนนี้ก็ไม่น่าสนุก น่าเอือมระอา เพราะเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความยึดถือว่าเป็นคนนี้เสียได้ ก็จะไม่เป็นความทุกข์ เหล่านี้เรียกว่า เห็นความไม่น่าเป็น ซึ่งมีใจความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ต้องมีความทุกข์ตามแบบของความเป็นชนิดนั้น เพราะว่าความเป็นอะไรอะไรนี้มันต้องทนเป็นทนอยู่ทนดำรงอยู่ ต้องมีการต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นหรือเป็นอยู่ อย่างน้อยที่สุดก็คือความต่อสู้ในทางใจ ในการที่จะยึดถือเอาความเป็นอะไรอะไรของตนไว้ให้ได้ นี่ก็เรียกว่าความถูกต้อง ความต่อสู้เหมือนกัน เมื่อมีตนหรือมีตัวตนของตนแล้ว ก็จะต้องมีอะไรอะไรของตนภายนอกตนออกไปอีก คือมีตนอื่นซึ่งเป็นของตนนี้ ฉะนั้นจึงมีลูกของตน เมียของตน อะไรอะไรของตนอีกหลายๆอย่าง จนกระทั่งมีหน้าที่แห่งความเป็นผัวเป็นเมีย ความเป็นนายเป็นบ่าว ความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ของตนขึ้นมา ทั้งหมดนี้เป็นการชี้ให้เห็นความจริงในข้อที่ว่าความเป็นทุกชนิด ต้องมีการต่อสู้เพื่อดำรงความเป็นนั้นไว้เสมอ ไปไม่มีความเป็นชนิดไหนที่ไม่ต้องอาศัยการดิ้นรนต่อสู้เพื่อดำรงความเป็นไว้นั้น การดิ้นรนต่อสู้นั้นก็คือผลหรือปฏิกิริยาของอุปทาน ซึ่งทำการยึดถือสิ่งต่างๆ หรือยึดถือความเป็นต่างๆนั่นเอง ข้อที่จะเข้าใจไม่ได้อีกอย่างหนึ่ง ก็คือถ้าไม่ให้เอาไม่ให้เป็นกันแล้ว จะอยู่กันได้อย่างไร นี่คงเป็นที่สงสัยอย่างใหญ่หลวงของผู้ที่ไม่เคยคิดไม่เคยนึกในเรื่องนี้ คำว่าเอา คำว่าเป็นในที่นี้หมายถึงการเอาหรือเป็นด้วยความยึดถือในทางใจตามลักษณะอาการดังกล่าวแล้ว ความยึดถือด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยอุปทานว่าน่าเอาน่าเป็นและใจ ก็ไปเอาเข้าจริงๆ ไปเป็นเขาเข้าจริงๆ ตามความยึดถือด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยอุปทานเหล่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหนักที่ใจ มันก็ต้องร้อนที่ใจ มันก็ต้องถูกทิ่มแทงตบตี เผาลนผูกพันครอบงำที่ใจ นับตั้งแต่แรกไปทีเดียว และตลอดเวลาทีเดียว นี่เป็นความทุกข์หรือความหนักความทรมาน ตามธรรมชาติของความมีความเป็นด้วยอำนาจอุปทาน เมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้แล้ว เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเครื่องมือ คือความรู้ข้อนี้ก็สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะคุ้มครองจิตใจของตัวเอง ไม่ให้ตกลงเป็นทาสของสิ่งต่างๆ หรือของความมีความเป็นด้วยอำนาจอุปทาน แต่ให้มีสติปัญญาอยู่เหนือสิ่งต่างๆ เหนือความมีความเป็น เมื่อเรารู้สึกอยู่ว่าโดยที่แท้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอา ไม่น่าเป็น แต่เรายังไม่สามารถถอนตัวออกไปจาก ความมีความเป็นเรายังต้องมีต้องเป็นตามที่เรายังมีกิเลสอยู่มากน้อยเพียงไรเราจึงระมัดระวัง มีสติสัมปชัญญะเข้าไปเอาไปเป็นสิ่งในสิ่ง ไปเป็นในสิ่งที่ไม่น่าเอาไม่น่าเป็น เหล่านั้นในลักษณะที่พอเหมาะสมคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเราก็ไม่เดือดร้อนเหมือนคนที่หลับหูหลับตาเข้าไปเอาไปเป็นอย่างโง่งมงายซึ่งผลสุดท้ายก็ตกหลุมต่อบ่อของอวิชชา อุปทานของตัวเองจนต้องฆ่าตัวตายหรืออะไรอะไร หรืออะไรอะไรที่คล้ายๆกันนี่แหละเป็นเครื่องแสดงว่าเราจะอยู่กันอย่างไรโดยไม่มีใจยึดถือการเอาการเป็น